สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเทรดเดอร์ทุกคน เอฟ ซี และลูกเผ่าทุกคนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะ มาเปรียบเทียบ ระหว่าง Bitcoin กับทองคำอันไหนน่าลงทุนนะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆหลายท่านทักเข้ามานะครับว่าพี่แดนเทรดอันไหนดีระหว่าง Bitcoin กับ ทองคำนะครับเลือกสินทรัพย์อะไรดีนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ทราบกันว่าเราจะเล่นอะไรดีนะครับก็มาที่แพลตฟอร์มของ Olymp Trade นะครับใครได้เป็น chart area ให้ปรับเป็นแท่งเทียนญี่ปุ่นกันก่อนนะครับ อ่ะวันนี้ กราฟผมยังไม่ได้แต่ง indicator อะไรนะก็ให้แบ่ง layer เป็นสองหน้าต่างกันก่อนนะหน้าต่างแรกก็จะเป็นอะไรครับ อ่า Gold นะครับเน้นที่ fix time นะครับ fix time อ่านี่ที่คือทอง ส่วนอันต่อไปคือ อ่า Bitcoin Bitcoin โอเค เอาสักรายชั่วโมง อันนี้ผมเดี๋ยวดูหนึ่งหนึ่งหนึ่งอ่าหนึ่งวัน ว่าราคากราฟเป็นยังไง อ่าเพื่อนๆสังเกตนะครับ ตอนนี้เนี่ยเมื่อเราเทียบกับราคาเนี่ยทองคำกับ Bitcoin ตอนนี้ Bitcoin ราคาสูงกว่าทองคำนะครับตอนนี้นะครับตอนนี้ราคาทองคำอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญนะครับส่วน Bitcoin ตอนนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย เจ็ดสิบ อ่ะดอลลาร์อะไรประมาณนี้นะประมาณแสนกว่าซึ่งตอนนี้เป็นที่น่าเชื่อแล้วว่าการเทรด Bitcoin คือมีความนิยมค่อนข้างสูงนะครับแล้วถ้าในความเป็นจริงแล้วเราเราจะถือ asset อะไรดีในการเลือกระหว่างการลงทุน ผมแนะนำนะครับเล่นทั้งสองตัวไปเลยนะครับทองคำถือไว้ก็ดีเหมือนกันเพราะว่ามันมีอ่ามันมีค่าอยู่ในตัวมันนะครับส่วน Bitcoin เนี่ยเป็นเงินดิจิตอลใช่ปะล่ะก็คือคนคนเขาให้ค่าเหมือนกันแต่ว่ามันอยู่ในรูปแบบสินทรัพย์ของดิจิตอลนะครับคือแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อมันไม่เห็นเป็นรูปธรรมก็จริงแต่ว่ามันสาคนอ่ะให้ให้คุณค่ากับตัวมันมันเลยมีมูลค่าที่มากขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ควรจะเก็บเหรียญบิตคอยน์ในราคาที่ต่ำ แล้วก็ทองคำก็ซื้อในราคาที่ต่ำเหมือนกันเพราะเวลาราคาขึ้นเนี่ยเราก็จะได้ขาย มากขึ้นเช่นกันวันนี้ก็ไม่เทรดเลยแล้วกันเอาแบบประมาณว่าอธิบายนะครับว่า อะไรเราควรเทรดอะไรแบบไหนนะครับ ก็เล่นไปตาม เขาเรียกว่าอะไรเล่นไปตามอุปสงค์อุปทานนั่นแหละนะครับอย่าง Bitcoin ตอนนี้เนี่ยกำลังขึ้นเลยเราจะ follow ตอนนี้ จะ follow ก็ได้แต่ว่าอาจจะ ได้ได้ราคาที่จุดไม่ค่อยสวยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ต้นต้นต้นเหวนะครับหมายหมายความว่ายังไม่ได้อยู่ต้นต้นจุดต้นดอยอะนะครับถ้าเราได้ตรงเนี้ยก็คือราคาที่ดีมากนะครับตอนนี้ อย่าเพิ่งเข้านะครับถ้าใครจะซื้อตอนนี้ก็อย่าเพิ่งเข้าอะไรทั้งนั้นเพราะว่า time frame นี้ผมดู time frame day นะครับ อ่า วันนี้ก็อธิบายเรื่องอันนี้ไปก่อนแล้วกัน เรื่องเกี่ยวกับ สินทรัพย์ไหนน่าลงทุนนะครับ ก็ จะบอกคร่าวๆสรุปให้ฟังเลยแล้วกันนะครับ ก็ประมาณว่า ทุกสินทรัพย์ไม่ว่าจะทองคำหรือบิตคอยน์มันมีมูลค่าอยู่ในตัวมันอยู่แล้ว ทั้ง รูปพรรณก็ดีในทองคำนะ หรือ จะเป็นแบบสินทรัพย์ดิจิตอล asset ก็ดีนะครับ เพราะตอนนี้ทุกคนให้ค่ามันทุกทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะถืออันไหนก็ทำเงินได้ ขอแค่ซื้อ ซื้อในราคาที่ถูกขายราคาแพง มันเป็นแบบนั้นเป็นเรื่องที่ simple มากแค่นั้นเองนะครับ โอเค ก็วันนี้ก็อธิบายแค่นี้แหละ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณที่เพื่อนๆรับฟังผมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Tan Official กันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดวิดีโอเกี่ยวกับคำแนะนำการลงทุนหรือการเทรดดีๆแบบนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ